สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อดิศรลั่นเลือกตั้งจบก็คือจบชี้ยุทธการไล่หนูตีงูเห่าแค่ดึงเก้าอี้สสกลับช่วงหาเสียงเชื่อหากยังใช้ทฤษฎีข้าวต้มมัดกับก้าวไกลเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่งแน่ นายอดิศรเพียงเกษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงแคมเปญเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยไล่หนูตีงูเห่าที่พรรคเพื่อไทยระบุว่าเป็นนโยบายในการหาเสียงว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่ประสบความสำเร็จจึงทำให้ทุกอย่างที่ตั้งไว้ไม่แลนสไลด์มีการเปลี่ยนแปลงเพราะพรรคเพื่อไทยได้คะแนนมาเป็นอันดับ2ที่ผ่านมาเราให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลตนได้มีการอภิปรายเสนอนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และเสนอในเรื่องทฤษฎีข้าวต้มมัดแต่เมื่อการโหวตในที่ประชุมรัฐสภาไม่สามารถไปต่อได้ทำให้พรรคเพื่อไทยได้รับไม้ต่อจากพรรคก้าวไกลหากยังคงใช้ทฤษฎีข้าวต้มมัดกับพรรคก้าวไกลที่ประชุมพรรคและทีมเจรจามองว่าคงได้คะแนนสนับสนุนเท่าเดิมไม่สามารถได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาจึงเปิดโอกาสหาพรรคพวกในสภาผู้แทนราษฎร และเสียงสวเพิ่มขึ้นนายอดิศรกล่าว ส่วนการเปิดยุทธการไล่หนูตีงูเห่านายอดิศรกล่าวว่าตนไปพูดที่อำเภอศรีใสจังหวัดศรีสะเกษนั้นเนื่องจากมีสสของพรรคเพื่อไทยย้ายออกจากพรรคเพื่อไปอยู่ในพรรคภูมิใจไทยนั้นซึ่งการย้ายครั้งนั้นทำให้เราตกใจและเสียดายที่นั่งสสเดิมที่เรามีอยู่จึงถือเอาจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดหลักเพื่อที่จะดึงคะแนนที่เสียไปกลับคืนมาและผลการเลือกตั้งเราได้สสมาเกือบทั้งหมดและภูมิใจไทยได้มาเพียงหนึ่งที่นั่งเมื่อเลือกตั้งจบก็คือจบขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ